เอาเวลาบ่าย
อ่า เนี่ย รับพันเจ็ดร้อยห้าสิบต่อกล่องเนี่ยแล้วลูกค้าซื้อทีห้าก่อนหน้านี้มันมียุกยิกยิกมาเรื่อยๆเดี๋ยวคนนี้อ่าพี่ลองอ่านดูตั้งแต่ต้นเนี่ยประมาณว่าอ่าเอาของเอารูปผมมาไปหลอกเพราะรูปผมมันมีเยอะมีมีการขายซื้อขายจริงเยอะพอมันไปหลอกปุ๊บมันไปบอกให้ Lalamove วิ่งมารับหน้างานได้เลยแต่แม่งก็ไปดีลคนขายอีกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อตัวจริงคือเหมือนประมาณว่าไม่ต้องอะไรไม่ต้องกลัวชนหน้างานมีมีการรับจ่ายเงินจริงหน้างานอะไรเงี้ยอ่าก็ลดรา
เป็นรถตกใจของมันหลอกขายอย่างนี้เลย
อ่าเนี่ยมันเอาเอารูปคนโดนสามแสนสองแสน เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
แต่คนเนี้ยมันไปหลอกมันเอาไปคุยในไลน์กลุ่มลูกนี้แม่งบล็อกไปแล้วไม่มีชื่อฉันมันก็ปล่อยให้แบบลูกค้าตายใจทั้งคู่ไงทั้งคนซื้อคนขาย
ครับผม
พอคนซื้อคนขายตายใจก็โอนเงินเฮ้ยของมีจริง เฮ้ยมารับหน้างานจริงอ๋อรถมารับแล้วมีรถตัวแทนมารับแมสนะฮะอันนี้คือเป็นรูปผมที่เขาไปหลอกซื้อขาย
ครับ ถือไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือที่ผู้เสียหายยืนยันมานะครับ
ใช่ครับผู้เสียหายเป็นคนส่งข้อมูลมาให้เมื่อเช้าตอนผมตื่นมาครับมีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับที่เอ่อเขาเกิดความเสียหายเขาทักมาหาผมเนื่องจากเขาได้ดูแล้วว่ามันอาจจะมีการปลอมแปลงรูป นะฮะในส่วนหนึ่งเขาก็เลยยืนยันกับผมก่อนว่าเนี่ยเอ่อใช่ผมไหมเป็นรูปของผมหรือเปล่าก็คือเกิดจากที่มันมีความเสียหายจากคนอื่นๆแล้วแล้ว เขาอยากให้ชัวร์ก่อนว่าคนเนี้ยมีการซื้อขายจริงเขาก็เลยบอกเออให้ผมยืนยันว่าไม่ใช่รูปของของเขาเป็นรูปของผมนะฮะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันมีคนที่เสียหายอีก สามสี่ คนที่ที่คุยกันในกลุ่มอ่าคนที่เสียหายก็จะมีหลักแสน วิธีการของเขาคือเขาจะเอารูปผมเนี่ยอ่าไปไปหลอกขายคนอื่นว่ามีของนะของเยอะอ่าแล้วก็ให้ให้ผู้เสียหายตายใจโดยการที่เอ่อให้มาซื้อหน้างานชนหน้างานจริงแล้วผู้เสียหายเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็เลยไม่สะดวกมารับก็เลยบอกว่าเอ่อออกอุบายว่าให้เรียกรถ Lalamove มารับที่หน้างานแล้วถ้าเกิดรถ Lalamove มาถึงแล้วมีการอ่าเจอของจริงเห็นของจริง เอ่อก็ให้ขึ้นของแล้วก็โอนเงิน แต่เขาก็ไปดีลกับคนที่ขายอีกคนหนึ่งคนที่ขายเนี่ย เขาก็ตายใจตรงนี้ว่ามีคนมารับถึงหน้างานโดยที่ไม่ต้องไปส่ง เออก็คือเหมือนเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางอะครับ ระหว่างคนที่ซื้อคนที่ขาย พอคนที่ซื้อคนที่ขายเนี่ยเออเกิดความมั่นใจว่า เอ้ย คนเนี้ยมีของจริง อ่ะก็พร้อมโอนเงิน คนที่ขายเห็นว่าคนเนี้ยมารับของจริง ก็สบายใจตรงนี้ว่าเอาของขึ้นรถให้ แต่ในระหว่างเนี้ยครับมันเป็นช่วงตรงกลาง ระหว่างของคนที่ซื้อกับคนที่ขาย พอเขาก็โทรไปบอกให้คนที่ซื้อเนี่ย โอนเงินได้เลย เนื่องจากของขึ้นรถแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ย คนคนที่ซื้อก็โอนเงิน พอคนที่ซื้อโอนเงินปุ๊บเขาก็เหมือนทำตัวหายไปเลย คนที่ขายก็ไม่ยอมปล่อยของเนื่องจากเขาไม่ได้รับเงิน
อืม
เนี่ยแหละฮะก็ออกอุบายเงี้ยหลายๆเจ้า รู้สึกว่าจะมีหลายเจ้าอยู่ตอนเนี้ย คนที่เสียหายคนนี้เขากำลังไปแจ้งความที่สระบุรีรู้สึกว่าจะแจ้งแล้วนะฮะตอนนี้
มูลค่าความเสียหายทั้งหมดคิดว่าประมาณเท่าไหร่ครับที่ที่
ผมว่าน่าณตอนนี้ผมว่าน่าจะมีมากกว่าห้าแสนขึ้นไปครับ
มากกว่าห้าแสน
เนื่องจากเอ่อคือคนที่เสียหายเนี่ยส่วนใหญ่จะ อยากได้ของถูก ซึ่งราคาราคาค่อนข้างต่ำกว่าราคาเป็นจริงค่อนข้างเยอะค่อนข้างหลักพันนะครับ ต่อลัง พอเวลาเขาซื้อทีห้าสิบหกสิบลังเนี่ยเขาก็จะได้กำไรเยอะนะฮะเนี่ยผู้เสียหายทั้งหมดก็ก็อาจจะมีข้อเขาเรียกเสียตรงนี้ตรงนี้ว่าเห็นแก่ของถูก
ครับ
นะฮะ
ลังเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ถ้าราคาซื้อขายทั่วไปก็จะตกอยู่ประมาณ
ราคาราคา
สามพัน สามพันห้าร้อย ก็ไปออกอุบายก็คือขายลังละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองพัน อะไรเงี้ยฮะโดยประมาณที่เป็นพ่อค้าจริงก็เยอะพ่อค้าปลอมที่หลอกขายของก็เยอะ จุดสังเกตง่ายๆคือพ่อค้าปลอมเนี่ยครับจะตั้งราคาถูกๆเพื่อยั่วยวนให้ให้คนที่ซื้อเนี่ยเกิดความโลภเกิดความที่อยากได้ของถูกเอาไปขาย เข้าใจทุกคนครับ แต่ผมว่าทุกทุกอย่างครับมันมีราคากลางของมันลองสังเกตดูดีๆครับ อะไรที่ซื้อง่ายเกินไป ก็อาจจะเป็นเป็นเป็นเหยื่อเขาได้ง่ายๆ ผมมองว่าคนที่ซื้อขายยากเนี่ยครับอาจจะเป็นอะไรที่ถูกต้องแน่นอนมากกว่า เพราะว่าบางทีต้นทุนเขาได้มาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เพราะมันมีการแข่งขันกันเยอะลดลดนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นโอกาสที่ที่ดีมากกว่าคนซื้อขาย บางทีถ้าลดเยอะๆเนี่ยผมว่าแน่นอนครับโกงแน่นอน เพราะว่าของมันได้มาในราคาที่ไล่เลี่ยกันอยู่แล้วครับอืม